สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินอีกป่านะคะ เห็ดแก่ตายหมดแล้วค่ะ เน่าหมดแล้วค่ะ ปิดป่านานจนเห็ดตายเห็ดเน่าหมดแล้วค่ะ เก็บได้2ดอกเล็กๆ นี่นะคะบรรยากาศป่านะคะ ตอนนี้ 9:30 ค่ะ วันนี้เช้าวันจันทร์นะคะ ไม่มีใครเลยแถวนี้ นี่นะคะบรรยากาศ ไปหมดแล้วค่ะ ปีหน้าคิดว่าคงจะเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาปิดป่านาน ล็อกดาวน์นานไปหน่อย เห็ดมันก็เลย นอนตายอยู่ที่ป่าได้เป็นเชื้อสำหรับปีต่อไปนะคะ ปีหน้าหวังว่าเราจะได้มาเก็บอีก แล้วก็ขอให้ได้เยอะๆ วันนี้แดดดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองขับรถไปอีกหน่อยนะคะ จะมีป่าหนึ่ง มันเป็นตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ป่าต้นสนสัมปทานนะคะ เยอะกว้างมาก เดี๋ยวเราไปอีกล็อกนึงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ เจอเห็ดนี้นะคะ เขาเรียกว่าเกรไนท์ น่าจะเป็นเห็ดถ่านไหมคะ เนี่ยหัวมันจะเป็นสีเทาๆ ข้างล่างมันจะเป็นสีขาวๆ เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นชื่อให้เพื่อนๆดูว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ นี่นะคะ นี่ถังว่างเปล่า มาค่ะ เก็บกันมีเยอะอยู่นะคะ เห็ดอันนี้ ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลยค่ะ เหมือนกับว่า ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเก็บกัน บ้านเราเรียกเห็ดถ่านหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แอบใส่ถุงมือนะคะเมื่อกี้ เห็ดมันเปราะมากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้มีดก็ได้ ดึงมาก็ขึ้นเลย อย่างเงี้ย เคยเห็นที่ ตลาด เขาเรียกอะไรอะ farm market นะคะ เห็นมีขายนะคะ เห็ดพวกนี้ แฟนไม่ให้เก็บนะคะ แต่ว่าเราดื้อ <laughs> ปกติแล้วแฟนเนี่ยจะไม่กินเห็ดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเห็ดกินได้ไม่ได้ แต่ว่าจะกินเฉพาะเห็ดที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ดอกใหญ่อันนี้ อันนี้แก่แล้ว อุ๊ปส์ ดอกใหญ่มาก เด็ดขาออกก่อน นี่ค่ะ อันนี้ไม่เอานะจ๊ะ อุ้ย อันนั้นเอาไม่ถึง มันลึก เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันค่ะ ข้างหน้าเห็นมีเยอะมากเลย ไปกันค่ะไป ยังไม่ทันได้ไปเลยค่ะ หันมาจ้าเอ๋ อยู่ข้างหลังนี้เอง ใช้มีดดีกว่า <laughs> นี่ เวลาเราเก็บเห็ดนะคะ เราต้องศึกษานะคะว่าเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดอะไรนะคะ ปกติแล้วเนี่ย Anna จะมีแอปนะคะ อันนี้เน่าแล้วค่ะ ไม่เอานะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปต่อนะคะ จะเล่าให้ฟังว่า Anna มีแอปนะคะ แอปสำหรับหาเห็ดเนี่ย แอปพลิเคชันนะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เป็นแอปของทางยุโรปนะคะ ก็จะชื่อเห็ดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันค่ะ จะเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าบางครั้งอะมันเรียกไม่เหมือนกัน ขอโทษนะคะ มันไม่ค่อยนิ่งเพราะว่า <laughs> ใช้มือเดียว ทางออสเตรเลียเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องการเก็บเห็ดมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีคนตายเพราะว่าการกินเห็ดพิษทุกปีนะคะ อย่างปีเนี้ย 8 คนนะคะ เข้าโรงพยาบาล แต่ไม่ทราบจำนวนว่าตายไปกี่คนนะคะ เพราะว่าไปกินเห็ดพิษที่เขาเรียกว่าเห็ด Death Cap อะค่ะ นี่เยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะเก็บไปแค่นิดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยกินเลยเห็ดนี้ แต่มันเยอะ คือถ้ามันกินได้ คือจริงๆมันได้2ดาวนะคะ เห็ดอันเนี้ยเนี่ยทางออสเตรเลียเขาก็จะประมาณว่า มีเห็ดไม่กี่ชนิดที่กินได้ อย่างเห็ดตัวนี้ Grey Knight เนี่ยกินได้ เดี๋ยวเราเดินไปคุยไปนะคะ แล้วก็ Saffron Milkcap ก็คือเห็ดสนหรือเห็ดแครอทที่เราเรียกกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็ Sleepy Jack นะคะที่กินได้ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวก Oyster Mushroom Enoki อะไรเงี้ย ที่มันเป็นแบบทั่วๆไปที่คนรู้จักกันนะคะ ส่วนเห็ดพวกเห็ดน้ำหมากอะไรเงี้ย เขาไม่ให้กินนะคะ เขาไม่แนะนำ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกินเห็ดน้ำหมากไม่ได้ แต่เราก็ยังไม่เคยกินเห็ดน้ำหมากอยู่ดีค่ะ ก็เขาให้เหตุผลว่าทางประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันเป็นเกาะนะคะ เกาะขนาดใหญ่ แล้วเขาก็กลัวว่าสายพันธุ์เห็ดเนี่ย โหดอกใหญ่มาก แต่มันไปแล้วค่ะ คือทางนี้เขาก็กลัวว่าสายพันธุ์เห็ดจากฝั่งทางยุโรปนะคะ จะกลายพันธุ์ แล้วจะทำให้ประชาชนที่ไม่มีความรู้อะที่มีความรู้ไม่เยอะ ไปเก็บมากินแล้วก็เกิดเสียชีวิตขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยไม่นิยมไม่แนะนำให้ประชาชนไปเก็บเห็ดป่ามากิน แต่ที่เรารู้ก็คือประเทศ ออสเตรเลียเนี่ย มีคนที่มาจากยุโรปเนี่ยมาอยู่อาศัยกันเยอะ นะคะ อย่างชาวโปแลนด์ ชาวเยอรมนี มากันจากทุกที่อะค่ะ เข้ามาอาศัยแล้วด้วยความที่ทางคนยุโรปเนี่ยเขารู้จักเห็ด พอมาถึงประเทศเนี่ย ตรงไหนมีป่าเขาก็จะไปหา ด้วยความที่เขารู้ว่าอันนี้กินได้นะ มันก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนมา ตัว Anna เองเนี่ย เห็นใน YouTube เนี่ยว่ามีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ตามยุโรปเนี่ย ออกไปเก็บเห็ดกัน เราก็เลยศึกษาค่ะ ก็เลยศึกษามาเป็นปีก็เลย แบบลองดูอะไรเงี้ย ก็สนุกดีค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ เราใช้เวลาว่างออกมาเก็บเห็ดมาเจอ อะไรที่แบบใหม่ๆนะคะ นี่กลุ่มหนึ่งค่ะ สวยๆ นะคะ ที่เห็นดำๆเนี่ย ไปหมดแล้วนะคะเนี่ย เราว่าเราการเข้าป่ามันทำให้เรารู้สึกแบบดีอะค่ะ ได้มาเดิน เหนื่อยๆไม่เมื่อยอะไรเงี้ย บางครั้งเดิน 2-3 ชั่วโมงแบบกลับบ้านไปปวดเท้าจนเดินแทบไม่ได้ก็มีนะคะ แต่ก็อยากมาอีก <laughs> เนี่ย คนบางคนนะคะ เห็ดดีๆเนี่ย มาตัดทิ้งนะคะเนี่ย ฉันผิดอะไร เห็ดนางคงจะถามฉันผิดอะไรเธอมาตัดฉันทิ้งไว้ บางคนมาไม่มีความรู้ว่ามาตัดทิ้งทิ้งเตะๆนะคะ เห็นไหม สวยเนาะ เราก็คงไม่ได้เห็ดเหมือนเดิมอะค่ะวันนี้ <laughs> นี่มีคนมาเตะอีกแล้ว <laughs> ได้น่าสงสาร โอ้ยังดีๆอยู่เลยอะ ดูสิ จับนางเข้าหลุม สงสารอะใครไม่รู้มาเตะ อยู่นอนเฝ้าป่าไป ไม่เอานะคะ เรามีคนเตะแล้วมีคนตัดแล้วทิ้งไว้เนี่ย เราไม่หยิบใส่ถังเก่ากลับบ้านนะคะ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้ออยู่ที่นี่ เอ้ย ไหนเดินมาดู อันนี้น่าสงสารมากเลยเนี่ย แก่แล้วนะคะ ไม่มีใครเอา ก็เลยโดนทิ้งอยู่ที่นี่ คลิปนี้คง ได้กันแค่นี้นะคะ เพราะว่า เห็ดทุกป่าที่เราไปกันเนี่ย ไม่ว่าจะป่าแรกที่เราไปเนี่ยอยู่ห่างจากที่นี่ไปประมาณ50โลเนี่ย เห็ดก็แก่ เน่ากันไปหมดแล้ว แล้วเราก็มาตรงนี้ ก็คิดว่า ถ้าเราขับไปอีกล็อกนึงเนี่ย เห็ดก็คงจะแก่เน่าตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันคงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อนะคะ แล้วปีหน้าเรากลับมาดูใหม่ดีกว่า นะคะ เพื่อนๆ คลิปเห็ดปีนี้มีน้อยค่ะ มีแค่ไม่กี่คลิปเอง แต่พยายามนะคะ พยายามจะ หาคลิป ลงให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ต่อไปอาจจะเป็นคลิปสวนหลังบ้านนะคะ เพราะว่าก็ทำกันอยู่ แต่ก็ ทำบ้างบ้างหยุดหยุดบ้างนะคะ อารมณ์ <laughs> Anna เป็นพวกอินดี้ค่ะ ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดอยู่เนี่ย ไม่เสร็จสักที <laughs> ส่วนหลังบ้านทำมา5 ปียังไม่เสร็จเลยค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชม นะคะ อุ้ยแดดดีมากเลย พรุ่งนี้จนถึงวันพฤหัสเนี่ยละแวกนี้นะคะ มันจะ มีฝน เราอาจจะกลับมาอีก วันศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์นะคะ เราต้องดู พยากรณ์อากาศก่อนนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดใหม่เกิดขึ้นไหม เพราะว่ามันตายไปเยอะแล้ว ในคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ไว้ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ